เดี๋ยวเอาที่ดู20 กว่า20 กว่า เห็นสีขาวไหมกลางคืนอ่ะเอ้ยตอนที่กล้องอ่ะที่มันเห็น
นี่ที่กล้องมันเห็นตรงนี้เลย
มันจะเห็นขาวไง
เห็นข้างหน้าชัดเลย
สีขาวมันเด่นกว่า
อ๋อมันจะเห็นหน้ารถมาก
ไหนอะคันไหนอะ
นี่
เนี่ย
เดี๋ยวพอถอ
เออพี่ดู
ไม่ใช่
ที่เขาทางผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่
เขาขับคันนี้ไปที่ชลบุรีเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้ครับ
อ๋อ
เรียกรถรับจ้างไป
เรื่องรถรับจ้างไป
อันนี้ก็ซ่อนไว้ในหลบหนีไปก็ซ่อนไว้ในป่าก็ไปตรวจยึดมาจาก ที่เขาไปนำชี้ตรวจยึดมา
ชาวบ้าน
เบื้องต้นอาวุธปืนยังไงนะพี่
ทิ้งน้ำ
ทิ้งน้ำ
ให้งมหาอยู่
อ๋อเขาบอกเอาทิ้งน้ำ
ใช่
ของไหนครับพี่
แถวคลองเจ็ดอ่ะ นะครับ
โอเคพี่
ตอนนี้เราสอบอยู่แล้วว่าขอมาเก็บเสร็จก็ เขาจึงจะไปฝาก
จอดรถเขาเพิ่งมาลุงก็ไปจับจะเข็นออก
มันมีลายมือ
ไอเนี่ยมันเข้าอ่ะเดี๋ยวก่อน มันจะเข้าจากปากซอยข้างซอยข้างวัดปัญจานะ
ซื้อข้าวมาให้พี่สาว
ผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุ
ซื้อข้าวมาให้พี่สาว
อ๋อ
ที่หอ
แต่ระหว่างแต่ใช่ผู้สาวพักอยู่หอนั้นแต่ระหว่างทางเนี่ยสวนทางกับ
อ่าคนเจ็บ
ผู้เสียหายครับ
กับผู้บาดเจ็บ
ก็เกิดก็ครับ
แฟนคนเจ็บเลยให้ควยไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ทางฝั่งของผู้บาดเจ็บเนี่ยเขามากันแค่สองคน หรือว่ายังไงฮะมา
ก็ในคันก็คือเลิกจากเรียนมากัน3 คัน
กันสามคัน
มากัน 3 คันแต่คันที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือซ้อนแฟนสาวมาคันอื่นก็ขับมาปกตินักเรียนก็ขับกลับบ้านกันปกติ
อ๋อ
ครับก็มีคันที่เป็นคู่ขัดแย้งก็มีแค่คันเดียว
พวก คันเดียว
ขอบคุณครับ
ก็คดีนะครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ย เราก็เร่งดำเนินการนะครับฝ่ายสืบสวนก็เร่งดำเนินการสืบสวน นะครับเพื่อติดตามหาคนร้ายไปเรื่อยนะครับฝ่ายสอบสวนก็เอาพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมาสอบปากคำนะครับจนได้นะครับพยานหลักฐานเชื่อมโยงถึงผู้ก่อเหตุนะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับเราได้ตัวผู้ก่อเหตุมาแล้วซึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเด็กก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเด็กนะครับก็เดี๋ยว ให้เอาพอถอเอานะครับมาเก็บพยานหลักฐาน ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องให้หมดให้เรียบร้อยถึงจะนำตัว ส่งศาลเด็กและเยาวชนครับ
เอาสาเหตุนะครับสาเหตุที่เกิดขึ้น
สาเหตุก็คือจากทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายผู้เสียหายนะครับ กับผู้ต้องหาเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยให้การตรงกันว่า ไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับขับรถสวนกัน นะครับ ก็ไอ้ฝ่ายคนที่ขับรถ นะครับ คนที่ขับรถโดยที่มีผู้บาดเจ็บซ้อนท้ายไว้เนี่ย นะครับให้ของลับนะครับกับไอ้ผู้ก่อเหตุซึ่งขับรถสวนมานะครับ ก็จึงเกิดนะครับ ข้อขัดแย้งกันขึ้นรีบจอดรถผู้ก่อเหตุก็จอดรถเสร็จก็ มายิงเลยครับยิงเสร็จก็ขับรถหนีไปนะครับ
ตอนเกิดเหตุนี่แสดงว่าพกปืนไปด้วย
มีปืนติดตัวไหมด้วย นะครับเป็นปืนไทยประดิษฐ์นะครับ
ครับ
คล้ายๆปืนปากกาแล้วก็บรรจุได้ทีละนัด
อืม
ครับ
เบื้องต้นเห็นว่าตัวผู้ก่อเหตุเองเพิ่งเคยเข้าสถานพินิจมาแล้วรอบหนึ่ง
ก็ที่ครูเขาจับเองนะครับเป็นการก่อเหตุลักทรัพย์นะครับก็ส่งไปศาลซึ่งออกมาเมื่อเดือนมิถุนายน
อื
นี่เองครับ
ไปจับได้ที่ไหนยังไงอะไรยังไงผู้กำกับฮะ
ก็ไล่สืบสวนติดตามจับกุมไปเนื่องจากว่าหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยได้นะครับ จะหลบหนีไปอยู่กับแม่ที่พัทยานะครับจากการข่าวของเราเราก็ได้ติดตามไปจับกุมตัวได้ที่พัทยาครับ
อืม อืม
ข้อหาอะไรบ้างคะในตอนนี้
ก็ ข้อหาเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยครับตอนนี้ผมให้พนักงานสอบสวนกำลังสอบปากคำอยู่ซึ่งข้อหาเนี่ยผมขอดูรายละเอียดกับทาง ผู้เสียหายอยู่ว่าตอนนี้บาดเจ็บแค่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวรอตรวจสอบจากโรงพยาบาลอีกทีหนึ่งซึ่งเรายังได้เพิ่งได้ตัวมาหมาดๆนะครับ
อืมโอเค ได้ส่วนในกล้องวงจรปิดที่จะเห็นน้องน้องเขาขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปในเหมือนบ้านหลังหนึ่งตรงนั้นก็คือ
ไม่ใช่บ้านเป็นหอพัก
อ๋อเป็นหอพัก
เขาเพียงแค่จอดหลบถนนละ
อ๋อเป็นหอ
หลบไปถนนซอยเพื่อ
อืม
จอดรถหลบไว้ก็ออกมายิงแค่นั้นเฉยๆ
ครับ อืม
ครับ